ต้มครับมื้อนี้
ไข่หำไอ้แพะกับเครื่องใน
ต้ม ตัวหนึ่งมีสองไข่ ครับ เดี๋ยวซิมเพื่อนให้ซิมต้มครับ
ที่มึงหนำนู่
ต้มแบบ
อืมดีเหมือนก่อน ขาดยัง
อืมมามามาพอพอพอ
พอแล้ว
ตักกินครับ จุแก้วพอดีเลยซ้ำนี่
โอเค
อืมโอ้หอมหัวขวฮ้อนๆเลยเจ๊ดังตุ้มๆเลย
บอกว่า ตัวโทรมาเขาก็บอกว่าคือตัวตัวว่า
อืม
อ่ามันเหลือง
ครับ มามาก้อย นะครับมีฮอตต้มคนนะครับ อืมทั้งก้อยทั้งต้มครับ อีสานบ้านเฮา กินน้ำกันบ้าน ฮ้อนๆสด ก้อยขมๆต้มฮ้อนๆสดแซ่บๆ อืม อืม
เทดังทนๆเลย
โอ้ผู้ผู้ใหญ่ขึ้นกันครับขนาดครับ
ไข่หำมันแซ่บเด้ กินเบิ้ง ถ้าลอกเปลือกออกแล้วแตกออกบานขึ้น ไข่รังไก่ตัว เป็นไรเฮีย
อืมนั่นแหละ
อืม มันแซ่บยังข่อยว่ามันแซ่บยังนี่
มันอร่อย
อ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ เออเอา
กินปลาเฮาบัด
อืมเป็นไงเฮีย สุดยอดพูดอ่ะบุ้ย
กลางบ่บางเฮ้ย หึ